ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณนิด ช่วยเหลือปิ่นช่วยเหลือผม แล้วยิ่งเป็นการให้ คนที่ผมรักด้วย เรื่องแค่นี้เรื่องเล็ก คุณนิดลองช่วยเลือกสถานที่อันนี้หน่อยได้ไหมว่าชอบอันไหนบ้าง
ให้นิดเลือกเหรอคะ
ใช่ช่วยดูหน่อยสิ
อืม อ่ะ นิดชอบอันนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ
เอาไปทำอะไรเหรอคะ
คุณนิดเคยบอกว่าอยากเปิด โรงเรียนสอนเปียโน เดี๋ยวเปิดให้
แต่มันมากเกินไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ทั้งพี่รัตาแล้วก็แม่ทำร้ายครอบครัวของคุณ แต่คุณก็ยังไม่รังเกียจนิด แถมยังให้นิดอยู่บ้านหลังนี้ต่ออีกด้วยอะแค่นี้มันก็มากพอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณนิด ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณนิด ช่วยเหลือปิ่นช่วยเหลือผม มันถือว่าเล็กน้อยมาก <laughs> เล็กน้อยจริงๆ แล้วยิ่งเป็นการให้ คนที่ผมรักด้วย เรื่องแค่นี้เรื่องเล็ก แล้วยิ่งผมรู้ว่าที่ผ่านมาหลายอย่างคุณ ดูแลผมมาตลอด ผมยิ่ง รู้สึกดี ขอบคุณครับ รับไว้นะ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืม
ไปไหมคะ เดี๋ยวคุณปิ่นรอนาน
ได้ครับ โอเค
ฉันรับรองจะไม่มองข้ามไป จะทำวันของเราให้มันดีกว่าเดิม